มันจังสูง
ด่าควรปานฟืนปานไฟ
มาสั่งอ่ะ อ้าว ลงเลยค่ะลงเลย
บอกพื้นอีสาน
แล้วมันกันนะ
นะคะ เอ๊ะ
กวยก่อนกวยก่อน เออเออกวยลวด <laughs> กวยลวดกวยลวด อืมหนาขึ้นเลยนะ
อื ม ตาเอะอืม อืม
มีมีปลาอยู่หั่นตัวใหญ่อยู่บ่
อืม ตัวใหญ่อยู่
ได้เสียดจอย
เออสบายละบาด สบายแต่ย่านไฟ
ย่านอยู่ดิ จะย่านบ่ย่านแล้วก็ย่านไฟอยู่นี่ล่ะ
นี่มันบ่มีเหล็กอะมันมีเหล็ก
เออบ่มีเหล็กอะ
มันมีเหล็กดอกของเอ๋มันเป็นอันนี้เลย
อืม
มันเป็นไหมอยู่นี่ถ้ามันมีเหล็กยังเป็นตาอย่างมันบ่มีเหล็กมันเป็นไหมลงมา
อืมแบบดีเด้อน้องเอใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
มันเอ๋บ่
อืมเอมันซื้อส่งมา
เพิ่นอยู่ไสซะเอ๋
นี่ว่าเอออันลาไปว่า
มันเผ็ดบ่แม่บักเจ้า มันเผ็ดหรอ มันอยากอยากปากบ่ ปากแตกแต่มันจะโดนตีเขาอยู่ล่ะ ช่วยหนูหน่อยค่ะ เลยล่ะ
ว่ามันตีละแจ๋วแจ๋วแล้วพ่อเอง
นี่ล่ะสิเป็นลูกสาวหลานลุงเคน
เดี๋ยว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 
ฟังเอง
อู้ก็ก็ไหมเอาไหมพลิกพลิกไว้ก่อน
ได้ได้ได้เด้อ
ว่ามันพริกประจำมันละมันของประจำมันละ
ดึบ ดึบดึบ
ความประจำ
ดึบ อีหลาดึบดึบดึบอีกนิดเดียวดึบดึบ ดึบ ดึบ ดึบอึดอึดอึดมืน
ขวบจ้าเธอเสียบ้านจนเอาไว้บ่ฟัง
เอ้า
แขนแขนลูกแขนแขนเอาแขนตรงนี้
เดี๋ยวว่าเขาสิเอาเองมัน
ออกเดี๋ยว
มันออกอะไรวะเอาเอาเอา ออกอะไรวะ
ให้ได้ให้ได้เอ้ยเอ้ยไปเว้ย
เอา
เออ
เก่งจังเลย
บังหนาวบังหนาวบังหนาวมัน
มาพอละ
ใช่หนู
จักว่า
ใช่ อีหลาคือเก่งแถวว่ะ
ความว่าเอาไว้จนว่าขี้ข้านใบว่านมันความดูไร
โอ้ย
อันเอาไว้เอาไว้พูดบาดมันมาผีมาผีพรว่า
พลิกคิงอยู่แหละ เอ้ย เบิ่งหยังเหรอเรียนน้ำลายอีกแล้ว
อืมเป็น
เอ้ย
เป็นปอบมันไร
เอ้ยเห็นอะไรบ่ เห็นอะไรบ่ โอ้ยเบิ่งบานนี่คือใหญ่การเห็นเนาะเบิ่งทรงนี่เนาะนั่งยังสิเนาะ เออ
เพิ่นเจียมบ่ถึงเลยของเขาเจ้า
บัว
บ่ฮู้
บัวได้ไปทำบุญ
บ่ได้ไปทำบุญ
ซื้อแตะเลขรถเจ้าของ
หนูก็บ่ได้ไปหนู